ตอนนี้เราก็ได้เวลาต้มไก่แล้วนะคะ ก่อนที่เราจะเอาไก่ลงต้ม เราก็ต้องให้น้ำเขาเดือดจัดๆก่อนนะคะ พอน้ำเดือดจัดเราก็จะนำไก่ลงมาหย่อน ไก่ที่เราล้างไว้นะคะ เราก็จะเอามาลงมาหย่อนในหม้อนี้ก่อนนะคะ จะหาเชือกหรืออะไรก็ได้ค่ะ ผูกที่ตัวไก่นะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ผูก เราก็ใช้วิธีใช้มือจับไปก่อนนะคะ หย่อนลงไปประมาณสัก 5 นาที ให้หนังเขาตึงก่อนนะคะ หนังเขาตึงก่อน แล้วเราก็ค่อยปล่อยไก่ลงไปนะคะ ส่วนตัวน่องมอสอนี้เราก็จะหย่อนลงไปเลยค่ะ เดี๋ยว เอาลงไปก่อน อันนี้จะตัดขอบอีก ก็พอเราปล่อยไก่ไว้แบบนี้ประมาณสัก 3-5 นาที เดี๋ยวเรามาหรี่ไฟลงนะคะ ใช้เป็นไฟอ่อนค่อยๆตุ๋นไปเรื่อยๆ เวลาตุ๋นเราก็จะใช้วิธีตุ๋นแบบน้ำนิ่งแบบนี้นะคะ อย่าให้น้ำเดือดนะคะ